ข้อนี้เราจะมาดูวิธีการใช้ฟังก์ชัน ที่เกี่ยวกับ Financial ก็คือฟังก์ชันการเงินนะคะ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ใกล้ตัวเรามากก็คือฟังก์ชันที่ใช้หาอัตราการผ่อนชำระต่องวด ซึ่ง สามารถนำไปใช้ได้กับการชำระเงินแบบสินเชื่อ หรือการชำระเงินแบบ การกู้เงินซื้อบ้านอะไรแบบนี้ได้ ซึ่ง จะประกอบไปด้วยข้อมูล สาม ส่วน ก็คือ rate หรืออัตราดอกเบี้ยต่อปี ระยะเวลาจำนวนปี แล้วก็จำนวนเงินกู้ที่เรากู้หรือ เช่าซื้อของมานะคะว่าในราคาเท่าไหร่ เราจะใช้ฟังก์ชัน PMT ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็พิมพ์ PMT ลงไป แล้วก็เปิดเครื่องหมายคำพูด รูปแบบของฟังก์ชัน PMT นั้น ก็ระบุได้ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนแต่อย่างใดนะคะ rate ก็คือดอกเบี้ย ต่อปี ก็คือต้องไปคลิกเลือกเซลล์ที่เป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยต่อปีนั่นคือต้องหารด้วย สิบสอง อันนี้เป็นดอกเบี้ยนะคะ ต้องคิดออกมาเป็นงวด เพราะว่าเราต้องชำระ เป็นรายเดือน ก็ต้องหารด้วย สิบสอง แล้วก็ใส่คอมมา n per n per ตรงนี้ก็คือ number payment ก็คือ หรือ number of periods นะคะ ที่เราต้องจ่ายเงินไปในแต่ละ งวดหรือแต่ละเดือน ซึ่งถ้าระบุเป็นจำนวนปีตรงนี้ต้องนำไปคูณด้วย สิบสอง ก็คือจะออกมาเป็นจำนวนงวดหรือจำนวนเดือน แล้วก็ใส่คอมมา พี วี จะหมายถึงจำนวนเงินต้นหรือจำนวนเงินกู้ที่เรากู้มานั่นเอง จำนวนเงินตรงนี้ถ้าเราคลิกเลือกที่เซลล์นี้ก็คือจำนวนเงินกู้ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นตัวเลขที่เป็น ค่าลบ เพราะว่าเป็นเงินที่จ่ายออกไปนะคะ แล้ว argument อีกสองตัว เอฟ วี กับ type นี่ก็คือใช้ระบุ เอฟ วี จะหมายถึงว่าในกรณีที่ ระบุค่าของเงินในอนาคตเราต้องการระบุเท่าไหร่ จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ ส่วน type ก็คือการชำระ คือต้นงวดกับท้ายงวดอาจจะใส่คอมมาละไว้ แล้วก็ ใส่คอมมาระบุ type end of period ก็คือ ท้ายงวดกับ beginning of the period ก็คือต้นงวดนั่นเอง ก็คือต้นเดือนปลายเดือนนั่นเองนะคะ เราบอกว่าเอาจ่ายที่ต้นเดือนก็ใส่เลขหนึ่งไป แล้วก็ใส่วงเล็บปิด จากนั้นก็จะได้สูตรตามนี้แล้วก็กด enter ก็จะได้ออกมาก็คือ ลบ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็จะหมายถึงว่าเราต้องผ่อนชำระต่อเดือน แปดพัน กว่าบาท ถ้าเราปรับเปลี่ยนข้อมูลในนี้ใหม่เราบอกว่าขอเป็น ห้า ปีได้ไหม แปดพัน เนี่ยผ่อนไม่ไหว ห้า ปีก็จะเหลือแค่ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย นี่ก็ยังส่งไหวอยู่ ขอเพิ่มวงเงินเป็น สามแสน ได้ไหม ก็ใส่ตัวเลข สามแสน ลงไป การผ่อนชำระก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะการคำนวณของฟังก์ชัน PMT ซึ่งเป็นการคิดดอกเบี้ยในลักษณะลดต้นลดดอก อาจจะใช้ไม่ได้กับการเช่าซื้อหรือการกู้ยืมเงินที่เป็นลักษณะทบต้นทบดอกนะคะ เพราะนั้นต้องใช้วิธีการหารเอา สังเกตตัวเลขตัวนี้จะเป็นค่าติดลบ จะเป็นสีแดง ถ้าเราไม่อยากให้เป็นค่าติดลบ ตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมายลบไปหน้าวงเงิน ตรง พี วี ตรงนี้ แล้วก็กด Enter อันนี้ก็จะได้เป็นค่าบวก อาจจะเปลี่ยนตัวเลขใหม่ เป็นคอมมาอย่างเดียว ก็ใช้แบบนี้ได้ นี่คุณก็ลองเอาไปคำนวณหาอัตราการผ่อนชำระในการซื้อบ้าน การกู้ยืมเงิน หรืออะไรต่างๆได้ที่มีเงื่อนไขในลักษณะแบบเดียวกัน